ตี 2แล้ว นัดจะไปกินก็ อะไรเขาเรียกต้มเส้นก๋วยจั๊บยวน นัดเขาไว้ วันนี้ ผมจะไปชิมก๋วยจั๊บยวน ตลาดใหญ่คลองเจ็ดลำลูกกา
มาแล้วครับ ต้มเส้น มาแล้วครับ จัดยวน ตื่นมานี่ ดูนะครับสีสันน่ากินแต่ไม่เคยกิน ร้อน